รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
สนับสนุนโดย กองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะ PPTV HD ช่อง 36 ร่วมกับบริษัท ครีเอทีฟ กรุ๊ป สเตชั่น จำกัด เสนอ
My Little Bears เพื่อนหมีแสนสนุกตอน จังหวะชีวิต เช้าตรู่วันหนึ่ง พี่ใจกล้ากับน้องน้ำใสทำอะไรกันอยู่นะ มา เราตามไปดูกันเลยครับ
น้ำใสตื่นเถอะ7 โมงแล้ว ขออีก5 นาทีนะคะ5 นาทีพอนะ เอกอีเอกเอกไม่เอาไก่หนูจะนอน ไม่เอานาฬิกาปลุกหนูง่วง พี่ใจกล้าหนูจะนอน งานนี้คงต้องให้แม่แก้วช่วยซะแล้ว
เวลาผ่านไป พี่ใจกล้าเล่าเหตุการณ์ในช่วงเช้าให้แม่แก้วฟัง และตกลงกันว่า เราจะเริ่มจัดตารางของเด็กๆกัน
เอาล่ะเพื่อให้ลูกๆของแม่ได้เรียนรู้ในเรื่องการจัดเวลามากขึ้น แม่ก็เลยทำตารางเวลาของพวกเรามาให้ ทั้งของน้ำใสและใจกล้านะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะกำหนดกิจกรรมต่างๆที่เราต้องทำในแต่ละวันด้วยกันนะจ๊ะ ลูกๆพร้อมไหมจ๊ะ พร้อมครับ พร้อมค่ะ เราจะตื่น7 โมงเช้ากันนะ รูปดวงอาทิตย์แทนการตื่นนอนนะจ๊ะ พอตื่นแล้วก็จะต้องอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็รับประทานอาหารเช้า8 โมงเช้าเราจะทำอะไรกันดีเอ่ย ดูแลต้นไม้ในสวนครับ และทำงานบ้านครับ ตกลงจ้ะ งั้นเราใช้รูปต้นไม้และไม้กวาดแปะในตารางแบบนี้นะจ๊ะ น้ำใสจ๊ะ9 โมงเช้าหนูว่าเราควรทำอะไรดีจ๊ะ เล่นค่ะ ได้จ้ะ เล่นอิสระนะ งั้นเราใส่บัตรภาพรูปของเล่นลงในช่องนี้ แล้วพอ10 โมงเช้า ทำอะไรต่อดีเอ่ย ถ้า10 โมงเช้าเป็นเวลากินของว่างของที่โรงเรียนนะครับ อ๋อ งั้นดีเลย แบบนี้เรากินของว่างเหมือนที่โรงเรียนเลยแล้วกันนะ มา เราใส่บัตรภาพขนมของว่างในช่องนี้กันนะ กินของว่างเสร็จแล้วเราจะเล่นกันต่อดีไหมจ๊ะ ดีครับ พอตอนเที่ยงเราทำอะไรกันดี กินอาหารกลางวันค่ะแม่ เสร็จแล้วก็อาบน้ำนอนกลางวัน ตื่นมาบ่าย 3ก็กินของว่างต่อครับ 4 โมงก็ไปเล่นที่สนามนะ 6 โมงกินข้าวเย็นค่ะแม่ 1 ทุ่มอาบน้ำและอ่านนิทาน แล้วพอ2 ทุ่ม เข้านอนครับ เข้านอนค่ะ ใช่แล้วจ้า แล้วถ้าเราตื่นสายล่ะคะ ก็จะไม่ได้รับประทานอาหารเช้าตามเวลา แล้วก็จะไม่ได้เล่นตามเวลากระทบกิจกรรมอื่นๆไปทั้งวันเลยนะน้องน้ำใส อ๋อค่ะ แบบนี้พี่ใจกล้าต้องปลุกหนูด้วยนะ ปลุกแล้วต้องตื่นเลยนะ หนูจะรีบกระเด้งขึ้นมาเลยค่ะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆมีตารางเวลาก็จะมีจังหวะชีวิตที่สม่ำเสมอ จะได้รู้ขอบเขตว่าเวลาไหนควรทำอะไร คุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่เหนื่อยด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ เพื่อนๆคิดว่าเด็กๆอย่างเราควรจะนอนกี่โมงดีครับ นอนตามเวลาที่คุณพ่อคุณแม่กำหนดไว้ค่ะ นอนเยอะๆโตไวๆค่ะ
ข้อคิดจากเพื่อนหมี การเรียนรู้เรื่องเวลาเท่ากับรู้ขอบเขตกิจกรรมที่ต้องทำในแต่ละวันนะครับ และอย่าลืมติดตามชม My Little Bear เพื่อนหมีแสนสนุก ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 5 นาทีทางช่อง PPTV 36 นะครับ